ใช้คำว่าคู่กัดของนักแฉทั้งสองคนนี้อะค่ะคุณผู้ชมที่เรียกว่าเป็นตำนานก็ว่าได้คุณสันธนะกับคุณชูวิทย์จริงๆเนี่ยทั้งสองคนนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเพราะเมื่อวานนะคะศาลอาญาพิพากษาจำคุกคุณสันธนะหนึ่งปีแต่ว่าให้รอลงอาญาสองปีนะคะพร้อมกับชดใช้เงิน หนึ่งแสน บาทแล้วก็ให้มีการโฆษณาคำพิพากษาบางส่วนด้วยกับสื่อต่างๆเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนที่คุณสันธนะนะคะออกมาให้ข้อมูลว่าโรงแรมของลูกชายของคุณชูวิทย์น่ะมีวัยรุ่นมามั่วสุมยาเสพติดกันมีทั้งคลิปภาพที่ออกมามีทั้งการลงพื้นที่ตรวจตราแล้วก็นี่แหละค่ะเป็นภาพเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาจนล่าสุดก็มีคำพิพากษาจากศาลนะคะไล่เรียงดูรายละเอียดกันอย่างที่บอกว่าศาลพิพากษาจำคุกคุณสันธนะในหนึ่งปีรอลงอาญาสองปีชดใช้ หนึ่งแสน บาทลงโฆษณาคำพิพากษากับสื่อต่างๆคดีที่คุณสันธนะไปให้สัมภาษณ์กล่าวหาโรงแรมเดอะเดวิสนะคะว่าปล่อยวัยรุ่นมั่วสุมเสพยากันในห้องน้ำของโรงแรมศาลพิจารณาแล้วตัดสินว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะและพอหลังจากฟังคำพิพากษาแล้วคุณสันธนะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าข้อหาอื่นที่ฟ้องคดีมาเนี่ยนะคะศาลยกฟ้องทั้งหมดแต่ว่าในข้อหาหมิ่นประมาทศาลเห็นว่ามีความผิดค่ะเลยมีการพิพากษาจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญาสองปีปรับ หนึ่งแสน บาทซึ่งมีการจ่ายค่าปรับไปแล้วส่วนกรณีที่โจทก์เขาเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านเนี่ยนะคะศาลบอกว่าโจทก์ไม่ได้นำสืบว่าเสียหายยังไงก็เลยให้จ่ายค่าเสียหายแก่โจทก์ หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นก้อนนี้คุณสันธนะบอกว่ายังไม่จ่ายเพราะจะเตรียมยื่นอุทธรณ์ในคดีนี้นะคะคุณสันธนะก็เลยได้ฝากไปถึงคุณชูวิทย์ด้วยว่าดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็กลับมารีบกลับมาสู้คดีกันเพราะยังมีคดีที่เขาก็ฟ้องคุณชูวิทย์เอาไว้อีกเป็นสิบกว่าคดีตอนนี้คดีไม่คืบเพราะเขาอ้างเหตุเรื่องสุขภาพอย่างที่ทราบกันคุณสันธนะบอกว่าตัวผมกับคุณชูวิทย์นี่นะควรจะเป็นคู่จิ้นกันอย่าเพิ่งเลิกกันนะอยากจะเห็นหน้าฟังเสียงคุณสันธนะเองดีกว่าค่ะ
แต่ในคดีนี้แน่นอนคุณนายชูวิทย์กับผมมันยังมีมันต้องเป็นมันต้องเป็นคู่จิ้นกันต่อไปไหมมันก็ต้องมีติ่งเอาไว้หน่อย <laughs> อย่าเพิ่งเลิกกัน <laughs> ผมก็เพื่อจะนะก็คอยคิดว่าก็ฝากถึงคุณชูวิทย์ด้วยนะดูแลสุขภาพให้ดีแล้วรีบกลับมาสู้คดีกันในศาลอยากเห็นหน้า
อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงๆคู่จิ้นเนี่ยเขาก็เอาไว้ใช้กับคู่รักที่มันดูกุ๊กกิ๊กจุกจิกใช่ไหมคะดาราเล่นละครด้วยกันเหมาะสมกันแต่ว่าคุณสันธนะบอกนี่แหละอยากจะเป็นคู่จิ้นกับชูวิทย์เลยขอประกาศเลยแต่ฟังน้ำเสียงเนี่ยก็เป็นห่วงนะบอกว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะรีบรักษาตัวกลับมามาเจอกันในศาลหน่อยอยากเจออยากเห็นหน้า
แต่พอเจอกันก็จะเป็นภาพแบบนี้อ่ะ
เนาะก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะคะคุณผู้ชมล่าสุดฝั่งคุณชูวิทย์อะค่ะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่อังกฤษนะคะมีภาพถ่ายล่าสุดออกมาที่ส่งมาให้กับทีมข่าว
<laughs> ค่ะ อืม
พี พี ที วี สองภาพด้วยกัน เนี่ยค่ะยืนอยู่เอามือเท้ากรงลวดกรงรั้วเหล็กอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะก็เป็นภาพคุณชูวิทย์นะคะยืนเท้ารั้วเหล็กอยู่หน้าน่าจะเป็นที่พักนะคะเป็นตึกอาคารสองชั้นแล้วก็กรณีที่คุณสันธนะให้สัมภาษณ์ฝากมารอบนี้คุณชูวิทย์ก็ได้รับทราบแล้วนะคะแล้วก็ฝากข้อความจากต่างประเทศตอบกลับมาทางไลน์กลุ่มของนักข่าวด้วยนะคะที่คุณชูวิทย์เอาไว้สื่อสารกับนักข่าวนะคะโดยมีข้อความเนี่ยบอกว่าข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อท่านที่ได้ล่วงเกินประการใดก็ตามทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังทั้งรู้ดีไม่รู้ทั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนับตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นไปมาจบจนปัจจุบันชาติขออโหสิกรรมต่างคนต่างเดินไปตามทางของตัวเองด้วยเทินอย่าได้พบเจอกันอีกไม่ว่าชาติไหนโอ้สรุปก็คือคุณชูวิทย์ไม่อยากเจอแล้วนะคะก็ส่งข้อความในกรณีของการในความรู้สึกที่อยากจะเลิกแล้วต่อกันนะ
อืม ค่ะ อืม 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 ขอขมากรรมให้อโหสิกรรมกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของคดีความก็เอาละคดีเรื่องของโรงแรมที่มีการกล่าวหาว่ามีการมั่วสุมก็คือดูจากพยานหลักฐานแล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง แล้วในฝ่ายที่ที่คุณสันธนะได้รับการยกฟ้องไปเพราะว่าศาลมองว่าคุณสันธนะก็ว่าไปตามหลักฐานแล้วก็ภาพที่เห็น
อืม
แต่ที่ยกไม่ได้ที่มีการพิพากษาไปก็คือเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพราะว่าไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนะคะอ่ะจบไหมคะคู่นี้
ค่ะ คุณชูวิทย์นะดูเหมือนจะอยากจบนะคะ
นะ เออ